เหมียวค่ะ
อีฟค่ะอีฟค่ะ
ยอมพีชีพเพื่อทุกคนเราจะยอมน้ำหนักขึ้นเพื่อคนดูที่นั่งเดี๋ยวเดินดงรวมหมู
ใช่ ใช่ค่ะปรุงยังไม่ได้ปรุงนะแต่ว่าแบบ
ที่
อร่อยจริง
ไออินเหมือนเราได้ตังค์เลยอ่ะ
อืม เหมือนเป็น
จริงไม่ได้
หุ้นส่วน
เหมือนใส่มิ้นท์เลย
เอาอะไรมาใส่มินวะ ชาไทยค่ะว่าอร่อยเพราะว่ากินกันไม่หยุดแล้วค่ะตอนนี้เคี้ยวกันไม่หยุดไม่วางบ้าบายบาย
มาพบกันอีกแล้วนะคะกับมะเหมี่ยวค่ะ
อีฟค่ะอีฟค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะ
กับกวางน้อยมะเหมี่ยวค่ะ
กวางหน่อยอีฟค่ะ
กวางน้อยมะขามค่ะ
นี่นะคะเราจะพาไปตะลุยร้านเด็ดสุพรรณบุรี
ถูกต้อง
มาถ้ามาสุพรรณต้องมากิน
ใช่ห้ามพลาด
ใช่เราจะยอมพีชีพเพื่อทุกคนเราจะยอมน้ำหนักขึ้นเพื่อคนดูที่น่ารัก
ใช่ คลิปนี้น่าติดตามมากๆแนะนำสำหรับใครที่แบบว่าหรืออยู่กรุงเทพแบบไม่รู้จะไปไหนมาเที่ยวสุพรรณบุรีก็ได้นะคะเพราะว่าไม่ไกลกันมากใช่
เออไม่รู้ ว่าจะกินอะไรติดตามได้ที่คลิปนี้ค่ะ
ถูกต้องแหละ
แล้วเราไปร้านแรกกันเลยค่ะ
ไปเลยเย้
ชวบ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ร้านแรกของเรา
ใช่ค่ะ
ก็คือก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเดินดง เย่
ที่ร้านนะคะก็ต้องมานี่หยิบอุปกรณ์นี้นะคะแล้วก็เขาก็จะมีน้ำร้อนให้เราไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะว่าที่นี่สะอาดปลอดภัยมากเราก็ต้องลวกก่อนนะคะ ค่ะ
ไม่ต้องเอาไปเยอะนะคะ
ที่ส่วนมากใช่เอาแค่ที่แบบกินก็พอไม่ต้องเอาไปเยอะ
ก็คือแค่นั้นแหละ
ก็คือเท่านี้จริงๆ
ทางเข้าร้านนะเขาจะมีกล้วยปิ้ง
ใช่
ที่เป็นเจ้าเด็ดเจ้าดังชุดละ 35 บาทนะคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ชิมเลยค่ะ เป็นไง
อร่อย
กินมั่ง
มันนิ่มไหม
นุ่มนิ่มข้างในอ่ะข้างนอกก็จะแบบ
อืม หนึบหนึบหรอมันหนึบหนึบหรอ
แข็งแข็งเออหนึบๆนิดนึงไม่ถึงไม่แข็งนะ
กวางน้อยว่าไงคะ
แล้วแบบน้ำจิ้มเขาอ่ะน้ำจิ้ม
ไม่หวานมาก
เออไม่หวานมากแล้วก็เข้มข้น
มันไม่เหมือนน้ำตาลมะพร้าว
เออ
อร่อย
ใครมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเดินดงนะคะก็อย่าลืม
ต้องสั่ง
ถูกต้องอยู่ข้างหน้า
กลับมาแป๊บเดียวอะใครแอบสั่งโค้กคะ
หวยเขาก็ซื้อ พี่อีฟมากระซิบกูบอกว่าว่างๆแอบสั่งโค้กให้ด้วยนะ
<laughs> พี่เดี๋ยวร้านอื่นเราก็ได้กินนะ
ก็สั่งอีก
นี่คือเมนูที่เราสั่งมานะคะก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเดินดงรวมหมูซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งเขาก็เลยจะให้น้ำซุปมาด้วย
อืม
นี่
ทำไมมันไม่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเย็นตาโฟ
ใช่ค่ะ
ที่เครื่อง
เครื่องแน่นมาก
เย็นตาโฟเขาก็แน่นมันเป็น
น่ากินมาก
ใช่น่ากินมาก เดี๋ยวเราจะมาชิมดูกุ้ง
อุ๊ยกุ้งใหญ่มาก
โอ้โหนี่
เครื่องครบ
โอ
เอาให้หมดเลยนะกินไอ้นี่ป่ะเนี่ย
ใช่ คุก หมายถึงว่ามึงอะไปเข้าคุก
มือติดคุกเออ
อันนี้ก็คลุกแข่งกัน
กูเส้นไปหมดก็คือหมดชามเลยนะ
นี่ จริง พี่ขา
เราไม่ค่อยหิวเนาะแต่มากคืออันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะแต่ว่าแบบ อร่อยจริง คือน้ำเขาอร่อย
เส้นเขาเจ้มจน
ลูกชิ้นก็อร่อย
ตอนนี้พี่อีฟอร่อยกว่ากูอีกกูพูดตามตรง ก็ไม่ได้กินข้าวเช้ามาเนาะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูแนะนำนะถ้าเกิดว่าใครแบบมาแล้วแบบเอ้ยไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวที่มันเป็นแบบคล้ายๆเรือ
พี่อยากกินหมูเด้งทั้งชิ้นเลยได้ปะ
ก็กิน เย็นตาโฟก็ได้ค่ะ
แบ่งครึ่งก็ได้
กุ้งอ่ะ
ขอชิมบ้าง
มีกุ้ง กุ้งไม่ได้ใหญ่ใหญ่เลย ใหญ่จริง
ใส่เสื้อขาวมาด้วยนะเสื้อขาวที่ต้องตาก
กางเกงขาวจ้ะ
ไม่ชิมน้ำเย็นตาโฟ
ว่าต้องเปื้อนสักร้านหนึ่งอ่ะ ค่ะ
มันเจ้มจนนะ
มันอร่อยมาแล้วคือแบบแนะนำว่าให้ชิมก่อนปรุงนี่ แบบร้าน
ก็ใครอินเหมือนเราได้ตังค์เลยอะ
เหมือนเป็น
นั่งกินไม่ได้
หุ้นส่วน
ความรักเพื่อนให้เพื่อนกิน
ให้เพิ่งกินถั่วงอกซะ
ถั่วงอก
กำลังจะตักเส้นได้ใช่ไหมได้ก็กินถั่วงอกไป ไอ้เต้า
เอากินลูกชิ้นสองลูกอะ
จริงเหรอ
มาค่ะ
แรงมากน่าเกลียดมากอันเนี้ยน่าเกลียดจริงอันเนี้ยน่าเกลียดแบบถ้าไปด้วยกันคือเลิกคบแล้วนะหลังจากนั้นไม่ได้ไปด้วยกันละ
ลูกชิ้นมีอีก10 ล้าน
มึงก็อีก10 ล้าน ได้กินถั่วงอกอีก10 ล้านวันนี้เราจะมารีวิวถั่วงอกในโซนนี้ว่าร้านไหนอร่อยสุด เพราะว่าอะไร หมดแล้ว
ได้ปะหมูตุ๋น
หมูเด้งเหรอ กินไม่เอากินอะไรก็กินไม่เอาลูกชิ้นก็กิน2
มากินก็ได้
ลูกแหละยังจะต้องขออะไรอีกอะ เดี๋ยวมือหน้ามาขออีก
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Art Cafe and Friends นะคะซึ่งเนี่ยเมนูที่เราสั่งก็คือชาเย็น
ใช่
แล้วก็
สตรอเบอรี่อิตาเลียนโซดา
เดี๋ยวเรามาลองชิม
ต้องคนก่อนหนึ่งแมชหนึ่งแมช คนก่อนหนึ่งแมช
ชาเขามีความแบบ ชานวลๆนะ แบบว่า
อันนี้อร่อย กินแล้วสดชื่น
ไม่หวานมาก เหมือนใส่มิ้นท์เลย หรือไม่ใส่วะ
ใส่มิ้นท์เหรอ เอาอะไรมาใส่มิ้นท์วะ <laughs> ชาไทยเอาอะไรมาใส่มิ้นท์มันไม่หวานมากไง
อันนี้อร่อยว่ะ อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยมันสดชื่นอ่ะมันกินแล้วมันแบบหวานหวานเปรี้ยวเลย
อันนี้อร่อย เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศแล้วก็รูปที่ได้กันเลยนะ
เย้ไปเลยค่ะ
นี้แอร์ตกก็คือหนาวมากเนี่ย
เหมือนน้องจะหมดเลย
หนาวมาก ใช้เสื้อให้คุ้มหน่อยก็คือมายืนตรงที่แอร์ตกเราจะได้รู้สึกว่า
ขอรถพยาบาลเตรียมรอไว้เลยนะคะ
โอ้
เพราะวันนี้มัน7 ล้าน
ไปแล้วกับร้านที่2ไปทานร้านที่3กันค่ะ เย้
ก๋วยจับน้องแตน
ใช่เดี๋ยวเราจะพาไปทานร้านก๋วยจั๊บน้องแตนแต่ว่าที่เราจะสั่งก็คือผัดไทย
อุ้ยอันนี้เขากำลังทำแต่ว่าก๋วยจับน้องแตนเขาดังมาก
ใช่ก๋วยจั๊บน้องแตนก็ดังมากเดี๋ยวเราจะไปชิม
แล้วก็แบบเก่าแก่
อุ้ยอุ้ยอยากซื้ออันนี้ไปให้อาหารปลา
เก่าแก่อะไรอ่ะ
อยู่กันที่ร้านก๋วยจั๊บน้องแตน
ถูกต้องซึ่งเป็นร้านดัง
เราถึงแล้วใช่คือร้านน่ะมันจะอยู่ตรงเส้นซอยไหว้พระเก้าวัด
เก้าวัด
เลยวัดที่หานแดงวัดพระนอน
นิดนึงนะคะ
ใช่ใช่
แต่อร่อย
แล้ว ก็อร่อยเดี๋ยวเราพาไปชิมกัน ลึกลึกลึกเลยแหละเลยมาหลายวัดอยู่อะ
ลึกลึกมากเออเลยมาจนจะครบแล้ว
ร้อนมากเลยตอนนี้เพราะว่าอะไรเสื้อประมาณ7 องศาแต่ว่าอากาศก็คือ31แล้ว
คือ
เมนูที่เราสั่งมาก็คือผัดไทยเกี๊ยวกรอบ
เกี๊ยวกรอบ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งเป็นเมนู signature แล้วก็อันนี้
signature
ก๋วยจั๊บค่ะ
ก๋วยจั๊บ
ใช่ก๋วยจั๊บน้องแตนของจริง
ใช่
อันนี้น่ากินมากเดี๋ยวเรามาชิมให้ดูนะ
ใช่แล้ว
เริ่มต้นที่เกี๊ยว
หุยกรอบจริงกรอบแกรบกรอบแกรบแบบอุ๊ยกรอบ
กรอบมาก
เนี่ยเปิดอีกแล้วนะ
จน
<laughs> เดี๋ยวแม่ตีนะ
กรอบไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเราชิมแต่เครื่องเขาก่อนเลย
เครื่องก็คือเจ้มจน
จริงเนื้อม่วงมากไม่ต้องปรุงก็ได้
จริงอันนี้คือไม่ได้ปรุงนะคะ คือวันเนี้ยแบบ คอนเซปต์เราเลยก็คือเราจะกินแบบไม่ต้องปรุงจ้าเพราะว่าของเขาอร่อยอยู่แล้ว
ไม่ปรุง
ก๋วยจั๊บเครื่องแน่นมากว่ะ
ก๋วยจั๊บเครื่องแน่นมากโอ้ยน้องแบบ
ดูดิ
ไม่ใช่
ชิมหน่อยชิมหน่อย เป็นไงคะ
อืม
อร่อย
พร้อมทาน
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยไหนขอชิมมั่ง
อร่อยไม่ต้องปรุง
น่ะ
นี่
แต่ถ้าอยากทานเผ็ดอ่ะก็ปรุงเพิ่ม
อุ้ย
อันนี้คือรสชาติโอเคแล้วแค่แบบถ้าชอบกินเผ็ดก็เติมเผ็ดเพิ่ม
อืม
ขอชิมมั่ง
ก็คือกลมกล่อมแล้วปังมาก
เขาจะกินไม่ให้มันหยดไม่ได้เลยดิ
อืม
เฮ้ยอร่อยจริง
อร่อยอร่อย
ใช่ไหม
ถ้าอยากใส่พริกเพิ่ม
เดี๋ยว
เชื่อแล้วค่ะว่าอร่อยเพราะว่ากินกันไม่หยุดแล้วค่ะตอนนี้เคี้ยวกันไม่หยุดแล้วไม่วาง
เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ
ช้อนเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่เราออกมาจากร้านก๋วยจั๊บเมื่อกี้แล้วนะคะ คือทั้งหมดอ่ะแค่70 บาท ก็คือก๋วยจั๊บ30 แล้วก็ผัดไทย40 ถูกมาก แล้วตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่วัดพระรอย เดี๋ยวเราจะมาพักยกในการกินมาให้อาหารปลากันสักนิดนึงนะคะ เพื่อนไปไหนกันคะ
ไม่เอาระวังตกนะมันมีอันที่แบบ
จริงเหรอ
เหมือนหลุดอ่ะเออ
อุ้ยนี่มัน challenge อยู่เหมือนกันนะ พี่อีฟไปไหนคะ
ไปให้อาหารปลา นี่มันจะไม่ร่วงใช่ไหม
ไม่ร่วง มั้งสรุปร่วงที่ฉันเนี่ยแหละ โห เวลาเดินต้องมีสติกันด้วยนะทุกคนนี้น้องกวางน้อยจะพามาให้อาหารปลานะคะถุงละ10 บาทที่วัดพระลอยค่ะ เป็นขนมปัง ปลาเยอะมาก
แล้วมาอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวก็
เต่านะคะ
ค่ะวันนี้นะคะก็
มาให้อาหารเต่า
มา ใช่แล้ว
อันนี้คือถ้วยละ20 บาท
หรอมันต้องจิ้มงี้หรอ เฮ้ยน่ารักว่ะ
เนาะ
ดูดิน้องกินไปแล้วหรอ ไหนอุ้ยอุ้ยกินจริงกินจริงกินจริงไม่กินหรอกนะ
นี่นะคะ ตรงที่ข้างๆวัดพระลอยอ่ะมันก็จะมีเป็นตลาดชื่อว่าตลาดร่มไม้ชายน้ำที่จะเปิดแค่วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะคะตะเลิกซึ่งข้างในอ่ะก็จะมีของให้ทานจุบจีบพวกขนมโบราณอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เล็กมาก
ค่ะซึ่งเราซื้อนี่มา
แล้วก็มี ขนมบ้าบิน
บ้าบิน
ใครไม่บิน
บ้าบิน
เย้
กูชอบอ่ะ
นี่มันหมูค่าบาท10 บาท
ให้อาหารเต่าข้างในด้วยซึ่งน้องเต่าน่ารักมาก
น้องเต่าเต็มไปหมดเลยยัวเยีย
น้องเต่าเต็มไปหมดเลยชูคอเหมือน
เหมือนต้องการเรา
อยากทานกล้วยอ่ะ
เหมือนทานเราเหมือนอยากทานเรา
นี่เดี๋ยวเรา ออกแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันที่ร้านต่อไปดีกว่า
ค่ะเราก็อยู่กันที่ร้านเอดิทค่ะก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ recommend ของสุพรรณบุรีเหมือนกันร้านนี้ก็คือเขาก็จะมีแบบเมนูหลากหลายแบบว่าข้าวก็มีก๋วยเตี๋ยวก็มีอะไรเงี้ยเนาะสุกี้ก็มีอาหารเหนือก็มีอะไรเงี้ย
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ก็มีค่ะแล้วก็รสชาติดีด้วยก็ไปเราไปตามมาดูว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อ เมนูที่เราสั่งก็คือข้าวสี่หน้าก็จะมีเป็นไก่ทอดไก่ย่างอันนี้หมูแล้วก็เป็นปลาซาบะค่ะแต่จริงๆคือมันมีหน้าแยกนะคะคือแบบสามารถสั่งแค่หน้าเดียวในหนึ่งจานก็ได้แต่ว่าเราจะสั่งสี่หน้ารวมกันเลยแล้วเวลากิน
ใช่ ใช่
มีสองหน้าก็ได้สาม
สามหน้าก็ได้เออ
ก็มีน้ำพริกเผาจริงๆน้ำพริกเผาเนี่ยถือว่าเป็น signature เขาเลย
ใช่
ในการจะทานกับอันนี้เราก็ใส่ไปแล้วเราก็มาจิ้มๆแล้วก็มีอันนี้ถ้าใครไม่ชอบ่ก็เป็นพริกน้ำปลาหรือน้ำปลา
ใช
ข้าวซอยซอยไก่
ไก่
จานใหญ่มาก
ใหญ่จริงอันนี้ใหญ่จริงนะแบบอ่ะ
จานใหญ่มาก
คือใหญ่จริงใหญ่จริงแบบแล้วนะ
เอาหน้าไป
โอ้อิ่มอ่ะแค่เห็นก็อิ่มอุ้ยมีน้องไก่ในหนึ่งน่อง เราชิมไก่ก่อนเลยหนึ่ง
เราจะชิมหมู
ชิมใหญ่อยู่นะชิมใหญ่ตลอดนะ
ชิมไก่เอาชิมเส้นก็ได้ชิมเส้น
นี่ ราดไปกับพริกเผา
ถ้าไม่บอกว่ากินมาแล้วก็คือไม่รู้นะว่ากินมาแล้ว
ประมาณ3ร้านที่ผ่านมาคือกิน
นึกว่าเพิ่งกินร้านแรก เอาเลยค่ะ เย่เย่เย่
อร่อย อร่อยมาก
กูดค่ะ ใครมานะคะก็แนะนำให้มาที่ร้านนี้อยู่ที่ในปั๊มปตทค่ะ
ปั๊มปตท
ที่ติดกับโฮมโปร
ใช่ก่อนถึงโฮมโปรนิดนึง
ฝั่งตรงข้ามกับมังกรสวรรค์
ใช่
แต่ว่าเป็นปั๊มก่อนปั๊มมังกรสวรรค์
ไม่ปั๊มหลังค่ะ
เลยเออว่ะ
ปั๊มหลังวะเมียวกูชอบการที่บอกแต่ผิดอ่ะ
<laughs> ปั๊มที่ไม่มีแมคโดนัลล์
ใช่ปั๊มถัดจากปั๊มแมคโดนัลล์ก็คือปั๊มนี้คือใครมาก็แนะนำแบบว่าเพราะว่าตัวเลือกคือเยอะมากเมนูอ่ะ
จริง
คือแบบดูดิ แบบมากมายลายตาไปหมด
นะอะไรนะแซลมอนหม่าล่า
จืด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 ใช่แบบเยอะจริงเยอะแบบไม่ล้อเล่นแน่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 
นี่
เรือปลาซาบะค่ะ
เห็นปลาสวรรค์ไหมมันขาวเหมือนข้าวเลย อืม อร่อยจานนี้90 บาท
คุ้มนะเพราะว่าแบบมีสี่อย่าง
มันมีข้าวสองแบบมันมีข้าวกล้องด้วย
ใช่ มีข้าวกล้องกับข้าวขาว
อร่อยอร่อย จะไปกินต่อดีกว่าครับ
ใช่ค่ะเพราะคนเนี้ยเขาแบบอร่อยจริงแบบว่าเขาไม่หยุดเลย เขาแบบไม่พูดกับใครด้วยเพราะว่าเขาจะบอกว่าเอ้ยอร่อยจริงนะคะ
อร่อย
เขาเคี้ยวไม่หยุดเลยค่ะโอเคค่ะ
อันนี้ไก่ย่างนะคะ อร่อย นี่เราจะมาชิมข้าวซอย จะกินได้ยังคำนั้น
หิวน้ำมาก
คือกูอยากกินมั่งแต่ว่ามันไม่ออกไปจากอาจารย์สักที
เขาหิวน้ำมากกูเห็นอยู่ มึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันครบ โอ้ยมันเดินได้มันเดินได้
แก้วเดินได้
โอ้ยมันเดินไปไกลมันเดินไปตลาดปะเนี่ย
พี่ว่าไงคะ
ไปเรือก็ควาย
แต่วันนี้ขำ เราอยู่กันที่ร้าน ยำยู อันนี้ก็คือเป็นร้านที่
ตกใจไหมที่แถมมึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
5ของเราในวันนี้ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้อิ่มมากคือเปิดเมนูมาเราได้แต่นั่งมองเพราะว่า ไม่รู้จะทำอะไรแล้วกินไม่รู้แต่ไม่เป็นไรค่ะเพื่อทุกคนเราจะทำให้ได้ แต่ดูนะเพื่อนอยู่ตรงถนนเนนแก้วแบบเลยนะซามอมา
อะไรนะ
ยำแบบเหมือนเป็นร้านยำอ่ะ
กูช่วยคุย ใช่เป็นร้านยำที่เป็นยำแบบยำที่มีน้ำปลาร้าที่เขาฮิตๆกันตอนเนี้ย
มียำ แล้วก็เป็นพวกของทอดอะไรแบบเนี้ยใช่นั่นแหละ
ซึ่งอร่อยซึ่ง
แต่สั่งน้ำปลาร้า
อร่อยดูว่าเราสั่งอะไรกันบ้างนะ
อร่อย
ที่เราสั่งมาคือยำแซลมอน ยำไส้กรอกหมูยอ แล้วก็ยำกุ้ง เรามาชิมกัน
ระวังน้ำไหลนะ
แบบไม่ปลาร้าเพราะว่าเพื่อนไม่ทานปลาร้าแต่ว่าความจริงคือเราชอบทานปลาร้ามาก
ใช่
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเพื่อเพื่อนๆ
คักๆเลยดิ
น้ำยำแอบเปรี้ยว แต่ว่าอร่อยอร่อย
แต่หน้าเราเปรี้ยวมากเลยเนี่ย
เพราะแบบ
เปรี้ยวสุด
ไม่ใช่มื้อหลัก
snack เหรอ ที่ผ่านมาเราทาน snack มาตลอดอ่านและไส้กรอกแบบ
แซลมอน
เน้นๆมาก
มอนจะเขินไหม เพราะว่าเรา
เรา
แซลมอน
มุกบ้าอะไรวะเนี่ย
เราขอตัวไปทานก่อนนะคะ ตอนเปิดคลิปกับตอนนี้นะ
กูไม่อยากอยู่ในคลิปมึงแล้วไม่เอา
รีบออกตัวเลยเหรอเราอะ
อิ่มมากไปไม่สามารถนั่งตัวตรงได้ เพราะว่า แน่นมากทุกคนเราทำอะไรกันอยู่วะ เหมือนคอร์สบำเพ็ญเพียรอะ แบบว่า
มันเป็นเพียงอะไรมะเมี่ยวมันเป็นเพียงคือการอดอาหาร
บำเพ็ญเพียรต้องอดนะเมียว
แบบ
นี่ไม่ใช่บำเพ็ญเพียร
ไม่คอร์สแบบว่าคนเรามันจะอดทนได้มากแค่ไหน
นี่มันคือบำเพ็ญกรรมเลยมะเมี่ยว
ค่ะเมื่อกี้นะคะ เราทานร้านเมื่อกี้เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะ 375 บาทถือว่าไม่แพงนะ
75 บาท
ในราคายำที่ราคา
ใช่
ยำ3 จานเนี่ย
สามจานอะแล้ว
ใช่ เพราะเดี๋ยวนี้ยำราคามันแบบ100 กว่า
ใช
ที่นี่ยังไม่ถึงเลย
่
ก็โอเคนะยำแซลมอน150อะไรเงี้ยยำหมูยอ70
เออ ยำแซลมอน150เองนะ
ยำกุ้งสุกอ่ะ
100
100 เดียว
เออ
แล้วให้กุ้งเยอะด้วยนะคะ
ให้กุ้งเยอะใช่
ให้กุ้งประมาณ10 ตัวได้มั้ง
เนาะเกือบเกือบอะเจ็ดแปดตัว
ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้ม ก็อร่อยร้านอยู่ถนนเนนแก้วนะคะ ถ้าใครสนใจจะมาทานก็มาได้เลย ส่วนทางเรานั้นขอแวะพักไป
อ้วก
วางก่อน กันร้านหน้ามั้ง ถ้ามี ถ้าท้องยังไหว ถ้าใจยังสู้
เนาะ
คนตอนนี้คือร้านที่6ของจริงก็คือ
ใจ
อะไรคะ
เราเอนเซน
เซน เพราะว่าอยากกินไอติมมากแล้วก็ไม่รู้จะกินร้านไหนนะจริงๆสุพรรณมีร้านเยอะแต่ว่าณเวลาเนี้ยเขาปิดกันหมดแล้ว
งงว่า
เราก็เลยต้องมาทานที
สวรรค์เส้น
่โรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์สุพรรณบุรีนะคะ ตอนนี้เขาขยายเฟส2แล้วทุกคนมาเดินได้ถ้าไม่รู้จะไปเดินไหนก็มาเดินห้างนี่คือการแนะนำที่เดียวคือห้าง
จริง
คนสุพรรณ 100% มาเดินที่นี่
ใช่เดิน
100%เลยนะกูให้ร้อยเลย
ใช้คำว่า 100%
ใช่เพราะว่าทุกคนมาเดินโรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์สุพรรณบุรีเราสั่งบราวนี่เอ้ยไม่ใช่เราสั่งไอติมไปแค่หนึ่งที่นะคะ
ใจเรามันอยากกินบราวนี่
<laughs> เราสั่งไอติมไปแค่ที่เดียวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปทานร้านที่7ซึ่งเป็นร้านสุดท้ายของเราต่อ เค้กสเวนเซ่นกับวิปครีมเหมือนกัน
มีไดไอด้วยข้างล่างมีไดไออยู่ข้างล่าง
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านที่7แล้ว ร้านสุดท้ายก็คือร้านโต๊ะโก
โกะข้าวต้ม
ข้าวต้มค่ะ ดีใจกับเราหน่อย เราเดินทางมาถึงร้านสุดท้ายแล้ว
แล้วนี่คือที่อะไร
ร้านเนี้ยอยู่ตรงเส้นเขาเรียกว่าเส้นอะไรนะ เส้น
340
340
เส้น340เส้น340เส้นที่จะไปกรุงเทพนะคะ อยู่ติดกับร้านซูชิไทเฮโย
เลยมานิดนึง
นิดเดียวจริงๆร้านติดกันแล้วก็เขาทำเร็วมากเมื่อกี้เราดูเมนูอยู่พอเราสั่งเสร็จปุ๊บได้เลยใหม่มาหนึ่งคนก็คือ
เหมือนพวกจับฉ่ายเลย
ไอ้ข้าวตังค่ะกว่ามันจะมาได้นะคะก็คือร้านสุดท้ายแล้ว
เป็นพระใหม่ทั้งนั้นเลยแล้วใครจะมาซื้ออ่ะ
ปลาช่อนผัดข่านะ
หามาซื้อไม่กี่หรอ
กูเห็นอ่ะมี
เต้าหู้นะคะ
ไม่มีด้วยหรอที่แบบ
ถูกมากเลยนะคะเราสั่งกับข้าว5อย่างแล้วก็ข้าวอีกข้าวต้มอีกข้าว430เองถูกมากร้านนี้ถูกตลอดเลยงงมากเขาเอากำไรปะวะ
ย่าง
5อย่างแบบมีปลาช่อนด้วยมีหนำเลียบมีไก่ปีกไก่ทอดอะไรอย่างงี้ เยอะมากจริง
อิ่มจนจะอ้วกเลยบอกไปเยอะจัด
ไม่ใช่ <laughs> กินมาเยอะจนจะอ้วก ก็เลยอิ่ม ก็สำหรับวันนี้นะคะตะลุยกิน7ร้านของเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ
บายบาย
อย่าลืมฝากกด follow กด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปของช่องมะเหมี่ยวเจียวจาวด้วย
ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะไว้
นะคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เจอกัน <laughs> โอเคค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย